สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดครับ คือช่วงนี้อยู่บ้านนอกนี่บักหุ่งสุกหลายหลาย ทั้งบักหุ่งสุก บักหุ่งเหิม บักหุ่งดิบ ต้นใดก็ดกลาดฟาดอยู่ จนว่าล้ม ดกหลายจนล้มนะครับ เพราะว่าฝนตกดู๋มันก็มาโซเนาะ มันโซต้นบักหุ่งก็โค่นลงเบิด คันต้นใดอยู่โนนๆแหน่ บ่ได้อยู่หม่องลุ่มๆก็บ่โค่นนะครับ เลยเอามานึ่ง นึ่งแล้วเรียบร้อย กินนำกันเด้อครับ ปลานิลตัวนี้ก็กิโลกว่า กิโลละ 70 ซื้อมาจากแมคโคร บักหุ่งก็เหิมๆ ใกล้สิสุกแล้วล่ะ ถ้าเอาหน่วยเขียวๆกว่านี้ อันนี้มันเหิมโพด บักหุ่งก็หวานๆ บักหุ่งบ่จืด ไผบ่เคยนึ่งลองนึ่งเบิ่งเด้อครับ นึ่งใส่ปลานิลหรือปลาทับทิมก็ได้ ปลานิลก็มีหลายไซส์ครับ มื้อนี้ได้ปลากระพง ไซส์จัมโบ้กิโลละ 115 บาท ถ้าตัวเล็กนี่มันจะถูก เอ้ย ไม่ใช่ ตัวเล็กนี่จะแพง ตัวเล็กจะแพงกว่าตัวใหญ่ ถ้าเป็นปลากระพงนะครับ ตัวใหญ่จะถูกกว่าตัวเล็ก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ